ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe ช่องที่รวมพลังของกระบะและอนาคตไว้ในที่เดียว วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับกระบะระดับตำนานที่ได้รับการยกระดับแบบพลิกโฉมใหม่หมด นี่คือ Toyota Hilux Revo Double Cab สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก สีขาวมุกที่ไม่ใช่แค่รุ่น Minor Change แต่คือการออกแบบใหม่ทั้งคันให้ความรู้สึกหรูแกร่งและทันสมัยในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แค่เพียงแรกเห็นสีขาวมุกสะท้อนแสงอย่างเงางามกระจังหน้าใหม่ตกแต่งด้วยโครเมียมขอบหนา โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี Matrix พร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติในมุมเลี้ยว และการขับตอนกลางคืนที่ปลอดภัยมากขึ้น ดี อาร์ แอล ดีไซน์เฉพาะตัวที่ฝังลงในโคมอย่างลงตัว ฝากระโปรงหน้าออกแบบใหม่ดูดุดันแต่ยังหรูหราในเวลาเดียวกัน Revo สองพันยี่สิบหก คันนี้ถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม TNGA-F รุ่นใหม่ล่าสุดที่แข็งแรงรองรับการลุยในทุกสภาพถนนเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อมาพร้อมดิฟล็อกไฟฟ้า ระบบช่วยลงทางลาดและโหมดเลือกพื้นผิวอัจฉริยะทั้งโคลนทรายหินหรือหิมะใช้เพียงปลายนิ้วแตะ ด้านข้างของตัวรถดูแกร่งและสง่างาม เส้นสายตัวถังคมชัดพร้อมที่จับประตูโครเมียมเสาบีสีดำล้ออัลลอย สิบแปด นิ้วพร้อมยาง all terrain มือจับข้างพร้อมไฟต้อนรับเลดบันไดข้างกว้างขึ้นและกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวและกล้องฝังในสำหรับมุมมองรอบคัน ท้ายรถออกแบบใหม่หมดไฟท้ายเลดแบบรมดำดีไซน์ลากยาวผ่านฝากระบะฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบ soft close กันชนหลังมีบันไดขึ้นลงพร้อมฮุกลากจูงและโครเมียมบริเวณป้ายทะเบียน พื้นกระบะ blue liner จากโรงงาน พร้อมไฟเลดในกระบะ จุดยึดสัมภาระ และช่องจ่ายไฟสำหรับใช้งานนอกสถานที่ โลโก้ Hilux และ สี่คูณสี่ แบบใหม่เป็นอลูมิเนียมพ่นทรายดูพรีเมียมและลุยได้ในเวลาเดียวกัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ภายในตกแต่งแบบ two-tone สีดำและขาว เบาะหนังเดินตะเข็บสีตัดมีระบบปรับไฟฟ้าและระบายอากาศพร้อม memory แดชบอร์ดมีหน้าจอลอยขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบ Toyota Connect บวก มาตรวัดเป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วปรับธีมได้หลายรูปแบบคอนโซลกลางออกแบบใหม่พร้อมแท่นชาร์จมือถือไร้สายปุ่มหมุนโหมดขับขี่พื้นผิวแบบเงา Piano Black พร้อมไฟ ambient light รอบคันเสริมด้วยแผงประตูนุ่มพิเศษคิ้วเงินหรูและเบรกมือไฟฟ้า เบาะหลังไม่แพ้เบาะหน้ามีช่องแอร์แยก ยู เอส บี ซี สองช่องเบาะพับเอนได้พร้อมกระจกหลังเลื่อนเปิดได้เสียงเงียบขึ้นจากการปรับฉนวนใหม่ และยังมีระบบตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancellation เพื่อความสบายตลอดเส้นทาง ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Trace Assist เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบจดจำป้ายจราจรและเตือนรถตัดผ่านด้านหลังกล้องรอบคันพร้อม Bird's Eye View แสดงภาพรอบทิศชัดเจนมากเหมาะกับการจอดในเมืองไทยที่แคบๆ ฟีเจอร์สำหรับสายลุยก็มาครบเช่นหน้าจอแสดงระดับเอียงของรถ แสดงแรงดันลมยางแบบเรียลไทม์และกล้องหน้าสำหรับดูใต้ท้องรถแบบออฟโรด อัปเดตระบบผ่าน โอ ที เอ ได้ตลอดเวลา การเชื่อมต่อรองรับ ห้าจี Wi-Fi ใช้ได้พร้อมกัน เจ็ด อุปกรณ์พร้อมกุญแจดิจิทัลผ่านแอป Toyota สั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ล็อกรถเช็คตำแหน่งและจองเข้าศูนย์บริการได้ผ่านมือถือ มีลำโพง เจ บี แอล เก้า ตัวคุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ในด้านสิ่งแวดล้อม Revo ใหม่มาพร้อมระบบ Mild Hybrid ช่วยประหยัดน้ำมันและลดคาร์บอน ผ่านมาตรฐานยูโร หก และพร้อมรองรับนโยบายพลังงานสะอาดในอนาคต ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจสายลุยหรือคนรักความหรู Revo สองพันยี่สิบหก สีขาวคันนี้ตอบโจทย์ทุกด้านทั้งแรงหรูฉลาดและปลอดภัย ถ้าคุณชอบรถคันนี้กดไลค์แชร์ให้เพื่อนและกดติดตาม Auto Vibe เพื่อรับชมรถเจเนอเรชันถัดไปก่อนใคร แล้วคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณพร้อมขับ Revo คันนี้หรือรอเวอร์ชั่นไฟฟ้าอยู่ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขีดขีดขีด หากต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบายแฮชแท็กและ เอส อี โอ แท็กสำหรับโพสต์วิดีโอนี้ก็บอกได้เลยครับผมจัดให้ครบ